เราป้า
เราไปเอง
เราไปเองเราบ่หาเราบ่อยู่เฮือน
เราบ่ให้เขาลูกเราไป
บางเรื่องแล้วเรา
เราแพงดิเราแพงลูกสาว
เป็นลูกสาว
ป้าให้ลูกสาวอยู่เฮือน
เดี๋ยวลูกเคยมาส่งให้
ยัน แม่น
ไปหาถ่ายคลิปเลย
แม่
ลูกเคยไปถ่ายคลิปเฉย
บ่ธรรมดาติ
อะไร
มีการว่านัดกันอีกเด้อ
บ่ธรรมดาเนาะ
ชวนกันไปถือกล้องไปแกล้งให้อีก
บ่ธรรมดาเด้
บ่ธรรมดา
แพ้
ก็บ่เป็นหยังเนาะมีแต่ว่าจริงใจต่อกันแหละกับบ่าวไทยก็บ่ให้ตัวเพิ่น
แม่นแม่น
39เลยเด้
กับสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องกันอีกสุขสุขคนเนาะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับช่อง YouTube พ่อน้องแฝดน้อยอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะ มื้อนี้พ่อน้องแฝดก็ได้เดินทางเข้ามาอยู่ที่บ้านพีนเด้อพ่อแม่พี่น้อง บ้านพีนเมืองอุทุมพรแขวงสะหวันนะเขตนี่แหละพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็เดินทางกลับมาหาทางด้านสาวพิษพี่น้องเนาะเราก็บ่ได้มาอัปเดต แต่โดนแล้วพี่น้องเนาะเข้ามาอัปเดตยืนยันทำข่าวทางด้านหัวใจของสาวพิษพี่น้องเนาะเป็นจังไดกับบ่าวไทยพี่น้องเอ้ย
อุ้ยดำคือลือ
ไปฮอดไสแล้วตอนนี้ก็ได้พี่น้องเนาะก็เข้ามาอัปเดตอีกรอบมาแล้วพี่น้องเนาะ
ตัวใดก็ดำคือลือ กูลงมึงไหม
เอาโอเคพี่น้องบ่เว้าหลายใจห่างนะพี่น้องเนาะก็มีแต่เข้าไปติดตามรับชมนำกันเลยเนาะพี่น้องไปพี่น้องไป
เมื่อยอยู่เด้ ฮ้อนบ่บ่
โดยพี่น้องเนาะ กับทางด้านสาวพิษสบายดีเด้อสาวพิษ
เลยสบาย
โดย
เฮ็ดได้
ซื้อขนมให้ลูกแน่บัดนี้
เฮ้ย
บ่บอยไปซื้อขนมให้ลูกเนี่ยน่ะ
ว่าบ่บ่อยเอิ้นมาตีเนาะ
เออจังหน่อยเราก็มา
บอลโป๊ะแลน
ว่าคือต้องให้ลูกเราเออ
ซื้อขนมให้ลูกสาวพิษแน่
อ้าวเนาะหักแพงคือลูกคือหลานเนาะ
แม่น
แพงไปดูหลานได้บ่บ่อยอะไรเข้ามาหาเพิ่นเรื่อยแล้วก็จะลองงงก่อน
นี่ผู้ว่าเพิ่นให้นี่ก็ได้
มา เอวบ่
ของตู้บอยคือเบอร์นั่นนี่ตู้บอย
ให้ลูกให้หลาน ประมาณนี้
เยอะๆใช่กันนะ
นั่นแหละ
เหี่ยวได้ใส่เพิดอยู่
ใช้อันชาวพิษว่ามีผู้บ่าวไทยหลงมักอายุ30ปลายบ่ เว้าคำชื่อได้นี่น่ะ อีหลี
อะไร
หล่อบ่
บ่รอดอก
บ่ซ้ำผู้ลางคนแถวนี้บ่
บ่ซ้ำแถวนี้เนาะ
จานบอยไปแม่จานบอยไปชื่อฮะ
กระดึงเลยเนาะยากเลยได้คนนี่
ก็ดึง
นางเข้มบ่ เข้มบ่
บ่ได้เข้มแล้ว
อ่ะสิให้ทั้ง
หนังหยาบ
บ่าวบอยสัมภาษณ์น้องพิษเรื่อง
แม่น
บ่าวบอย
สัมภาษณ์นำกันน่ะแล้ว
แม่น
เชิญบ่บอย สัมภาษณ์ทางด้านน้องพิษ
แบบว่าอันอายุเพิ่น30 ปลายปีนี่เพิ่นเคยนั่นอยู่บ่
ไปบ่ไปน้ำบ่ไปบ่ ไปบ่ไปน้ำพอบอย
เพิ่นเคยโทรคอวิดีโอหาบ่
น้ำพอบอยบ่
วิดีโอคอลของมื้อ
เป็นเพิ่นเป็นคนจังไดสูงต่ำดำขาวบ่
ฮะ
ว่าระยะว่าเดี๋ยวหน่อย
ดำดำ
ดำ อ๋อจะมาคนดำ
แต่ว่าแบบนี้ไปจังนี่ แบบนี้ไปจัง
มากแล้วว่าไปละ
ปลาผิวกับประมาณนี้แหละ
อ๋อ
โอ้ทีละด้วยทีละทีละเรามักแบบนี้เด้อ
เออผีแบบนี้เนาะเดี๋ยวบ่เวียงนี่
เออ
โอ้ยคืออะไรแสอุ้มลูกอยู่ตอนนี้ก็ได้
คือเลยเนาะ คือเลยอุ้มลูกอยู่พี่น้องไง
แม่น
แล้วเพิ่น
พอลูกอ่อนถ่ายรูปไว้แน่น่ะถ่ายรูปไว้แน่น่ะ
เป็นคนจังหวัดใดคือว่าอันผิวดำเนาะ
พอลูกอ่อน
โอ้อันนี้ว่า
จังหวัดใด
จังหวัดไหนวะ
ฮะ
ผู้บ่าวเจ้าน่ะ
ศรีสะเกษ
จังหวัดศรีสะเกษ
ศรีสะเกษ ศรีสะเกษกันเองบ่ต้องเกรงใจ
มีบ่อัน
ศรีสะเกษ
กัน
ผู้บ่าวแบบว่าโทรมาแบบ
กันเองเด้
ผู้บ่าวโทรมาแบบว่าสิไปรับไปเที่ยวบุญวันชาติวันชีพแบบนี้มีบ่
เป็นคนกันเอง
บ่
บ่มีเลย
แม่นบ่
บ่บ่มี
แบบว่า FC ก็บ่มีนะ
บ่มีผู้เดียวตอนนี้
โอ้มีผู้เดียว
คุยผู้เดียว
ญาติว่ามีอันคนบางคนโทรมาว่าวันที่เช้าป่ายสิมารับเด้อประมาณนี้นะ
โอ
บ่บ่มีแต่คิดแต่ว่า
้ มีแต่คิดตัว
มีแต่คิดแต่ว่า
ตัว
เป็นผู้ขีดตัวติ
บ่มีคนจริงใจ
แม่น
แสดงว่ารับปิดใจแล้วนี่
ปิดใจแล้ว
แม่นแล้วปิดใจแล้ว
ปิดใจแล้วเนาะ
แล้ว
พอจะมีชิดบ่
เราปิดใจเราก็เปิดได้
คิดอยู่
ปิดได้ก็เปิดได้
บ่บอยชื่อขนมให้หลานแน่นะ
บาทนี้จานวอได้ซื้อขนมให้ลูกเด้อเจ้า
จันบอยเอา ยังนี่
ปฏิหัวเนาะ
เนี่ย
โอ้เป็นไงเป็น
ข้าวผัดนี่
เนาะสาวปิดนี่เราก็เป็นคนมีเสน่ห์แนวหนึงเนาะ
ไง
แม่น
เรายิ้มหัวเก่งว่าซั่นนะ
แม่เรายิ้มหวานไหน
และของมีแต่ผู้ผ้าหัวเนาะ
จัดมา
ชื่อมาครับเพชร
มีบ่เวลายูทูบเบอร์มาถ่ายแล้วเจ้าไห้มีบ่
นี่
มี
อ้าว
ไห้ยัง
มาขับปุ่นเนาะ
เอาเวลาหมู่ถาม
แม่น
ขอบคุณขบาท
มาเนาะเวลา
ไห้ให้ฟังเลยนะ
ธรรมดาที่ไหน
บุญกระปาด
<laughs> เวลาหมู่หาแบบถามเรื่องเก่าหั้นนะ มันก็สิมี คิดหลายแน่
บ่บอยเอาตอนนั้นบ่
คิดเรื่องเก่ามาเนาะ
อันนี้บ่เพชรแล้วเรา
กูก็บ่ได้อยากนั่ง
เนี่ยบ่เฟซเด้อบ่บอยให้เด็กน้อย
บ่อยากนั่ง
อะไรอะไร
นั่นไปได้คอนเทนต์แล้วตู้เอ้ยบ่าวไทยมาอุ้มลูก
เจ้า
เราไทยมาอุ้มลูก
มานั่งว่าเดี๋ยวมันจะบอดตาประตูนี่
คืออยู่ได้บ่เวียงก็ได้
ข่อยคืออยู่แล้วข่อยเข้าไปหาผู้สาวผู้ชายมัน
กินที่นี่กินนมปั้นมาวันนี้กินขนมทอด
สาวไป
ยังไม่ได้กินข้าวมื้อนี้ไม่ได้ตกของเอ้า
ใช่
บ่ได้กินข้าวเช้า
เอาไปให้ก้อนหนึ่งนี่คนละก้อนนี่
อ่า
ได้ขอบใจ
เพิ่นกินอยู่บ่
สาวโอเค
ตัวเวียง
ข้าวผัดข้าวผิด
ไม่กินดอกแต่พี่
บ่
เราอยู่คาแต่ยำ
บ่ยัง
เรากินยังซั่น เรากินยังผู้น้อยนี่เด็ดกินขนมนำแบบนี้
เป็นตัวขนมกินง่ายๆแล้วตัวมันเปื่อยไว้แหละมันหักบ่มีเนาะ
บ่บอย บ่มีบ่พวก
ซื้อน้ำหวานนะเด้ไว้
บุญพวกหยัง พวกบุญพวกหยังบ่บอย
ซื้อกับพูดไว้ให้อันผู้ชายกันนะ เราหยอกเด้อพี่น้องเนาะอย่าเข้าใจผิด
แม่น แม่น
ทางเฮามักเว้าหยอกกันทางทีมงานเฮาน่ะ
เพราะว่ามันยังมีสีสันเนาะ
แม่นเห็นผู้งามนะเฮาเว้าหยอกกัน
ตัวอินถุงเดียวบ่ชอบ
เบิ่งหุ่นแล้วแน่
ฮะ
แม่น
แม่น ขนาดบ่ได้กินยังพุงอยู่หรอ
เนาะ เจ้าเมืองหุ่นเนาะเจ้าเว้ย
ทางทีมงานเราก็ เฮฮาเลยมีอันไอ้น่ะเรามาเสริมกำลังหมดนี่
โดย
เราจนสุดท้ายไปจบคลิปจนแหละได้หยอกกันเลยดีกว่า
เราจ่ายบ่สองอันนี้นะ
จ่ายมาได้
มี
ตามมันเลย
หลายทางทีมงานเจ้านะ
เด้น้องย่านะ
นะครับ
นะม่วนว่ะได้ยิ้มได้หัวได้สนุกสนานกัน
เออ
แม่น
ผู้เพิ่นบ่เข้าใจเพิ่น ว่านั่นแหละเนาะ
แม่
แต่เฮา
เพราะถ้าว่า FC ชุมข่อยน่ะเพิ่นสิเข้าใจแล้ว
บ่แม่นว่าซื้อบ่ได้ซื้อกินเองดอกกันนี่นะ
แม่น
เพราะว่าเพิ่นเบิ่งติดตามชุมข่อยมา
พอหยอกกันนะ
แม่น
ตลอดนะ
บางคนเข้ามาใหม่ก็สิบ่เข้าใจ
แม่น
แม่น
แม่น เพิ่นจนบอกว่าจะรังแกบ่าวบอยหลายว่าซั่น
อ่า ที่เพิ่นยังบอกบ่อยากให้รังแกบ่บ่อยู่หั่น
เจ้าบ่ญาติมันตัวมันร่มบ่เบา
ตัวกับตัวแล้วอยู่คนละฝ่ายแหละค่ะว่าเพิ่นตัวกับป้า
โอ้หาไหม
หาไม่บ่
หาใหม่นะเขาว่าหมู่ตัว
เอาเจ้าบ่เสียใจบ่เพิ่นตัว
เฮาก็เขาว่าหมู่ตัวก็บ่เสียใจเนาะเพราะว่าเฮาก็ยังบ่ได้แบบอยู่นำกัน
เอาง่ายยังบ่ได้เพิ่มมือขึ้นกันนะ
อ๋อ ปึ้มเรื่องกึย <laughs>
บ่ทันมีหยังกันเนาะ
อ๋อเจ้าบ่ได้
บ่คนเฮายังแบบว่าบ่ได้ผูกพันกันนั่นนะ
ธรรมดาสาวฟิตอารมณ์ดีเนาะ
อ๋อยังบ่ได้ผูกพันปานใด
แค่เฮาคุยกันแม่นก็สิเสียใจอยู่ก็สิบ่หลาย
เสียใจก็ธรรมดาเนาะ
เสียใจบ่แฮง
แม่น
เออ
ยันว่าสิให้นะเพิ่นเฮ้ยๆนะ <laughs>
บ่
น้อยๆนี่กินได้ครับเนาะ
อาจสิคิดอยู่คิดหนักอยู่
มันบ่มีเนาะ
เด้ขนมฮะ
กินบ่ได้
ขนมก็มีแต่แนวอันนั้นมีแต่แนวหยาบ
ได้กินข้าวผัดได้อยู่
พัดกินได้อยู่ดอกแต่พี่เด้อ
แม่น
ว่าแล้วเจ้าของเขามีแห้งแต่ป้อนกัน
กินได้อยู่
แต่ละมื้อเจ้าก็อยู่แต่เฮือนแต่เช้านี่บ่
อยู่ในเรือนนี่แหละ
บ่ได้ไป เขียนบ่
บ่แม่ไปเอง
เออแม่
เพิ่นนั่นกินง้อเอาเล็กน้อยได้
ไม่ตู้เรากินง้อเด็กเนาะ
เนี่ย
แม่นเราไปทางอื่นดีกว่าเรา
อืม
แต่กาเนาะพี่น้อง ปลาลูกปลาเต้าไว้ให้อันไม่ตู้แบบ
แม่น
แม่น
ก็บ่เกลียดเว้าง่ายๆไปบ่เหงา
เราป้า
เราไปเอง
เราไปเองเราบ่หาเราบ่อยู่เฮือน
เราบ่ให้เขาลูกเราไป
อ
บางเรื่องก็เหงา
เราแพงดิ
ืม
เราแพงลูกสาว
เป็นลูกสาว
ป้าให้ลูกสาวอยู่เฮือน
เดี๋ยวลูกเคยมาส่งให้
ยัน แม่น
เออไปหาถ่ายคลิปเลย
แม่
ลูกเคยไปถ่ายคลิปเฉย
บ่ธรรมดาติ
อะไร
มีการว่านัดกันอีกเด้อ
บ่ธรรมดาเนาะ
ชวนกันไปถือกล้องไปแกล้งให้อีก
บ่ธรรมดาเด้
อืมบ่ธรรมดาอีก
แหม
<laughs>
ก็บ่เป็นหยังเนาะมีแต่ว่าจริงใจต่อกันแหละกับบ่าวไทยก็บ่ให้ตัวเพิ่น แล้วก็เพิ่นก็บ่ให้ตัวเจ้า
แม่นแม่น
อืม
เปิดไมค์ก่อน
ต่างคนต่างบ่ตัวกัน
แม่นเลย แม่นแม่น
ເພິ່ນໃຫ້ຄ່າຂະໜົມຫຼານຢູ່ບໍ່? ໃຫ້ຄ່າຂະໜົມລູກຢູ່ບໍ່?
ໃຫ້ຢູ່ ໂດຍ.
ເພິ່ນໃຫ້ຄູ່ເດືອນບໍ່ຈະຕິ?
<laughs> ກະຊິວ່າຄູ່ເດືອນບໍ່ ກະເດືອນໜຶ່ງສອງສາມເທື່ອ.
ໂອ້
ເດືອນໜຶ່ງສອງສາມເທື່ອ.
ໂດຍ ເພິ່ນໄດ້ນັດກັນ
ສາມຫ້າເທື່ອພໍດີ.
ນັດກັນໄວ້ຢູ່ວ່າເດືອນໃດເພິ່ນຈະຂຶ້ນມານີ້.
ພໍ່ຜູ້ນີ້ລະຄຸ້ມ
ແລ້ວເຮືອນແລ້ວຊານ.
ໂອ້ ສົງການ.
ໂອ້
ແບບເຮັດເຮືອນແລ້ວ.
ເຮັດເຮືອນໃສ?
ເຮັດເຮືອນທີ່ຊິສ້າງນຳກັນນີ້ແຫຼະ.
ຊິສ້າງນຳກັນ.
ຢູ່ໃສແຫຼະເຮືອນນະ?
ຢູ່ໃສ?
ໂອ້ ຢູ່ພຸ້ນ ໄກໆພຸ້ນ.
ອໍ ເຮືອນທີ່ວ່າເຈົ້າທີ່ໄດ້ຕັ້ງເສົາໄວ້ແລ້ວບໍ່?
ແມ່ນ.
ອໍ ຊິສ້າງກັນແລ້ວ ແລ້ວເພິ່ນຊິຂຶ້ນມາຢູ່ນຳກັນເລີຍ.
ໂດຍ. ພຸ້ນ ຢູ່ພຸ້ນ ທົ່ງນາພຸ້ນ.
ບໍ່ທຳມະດາແລ້ວ ເປີດອາລາດແລ້ວ.
ເປີດອາລາດກັບຄົນໄທແລ້ວ.
ແມ່ນ.
ເພິ່ນຊິສ້າງເຮືອນສ້າງຊານນຳກັນລະ.
ແມ່ນ.
ຖືວ່າລາວເປັນຄົນຈິງໃຈເດ້ນີ້.
ຈິງໃຈ.
ໄດ້ຜູ້ດຽວແລ້ວລາວກໍພໍ.
ພໍເລີຍ.
ພໍແລ້ວເນາະ ຊິເອົາຫຍັງຫຼາຍ ຜົວກໍເອົາຜູ້ດຽວຫັ້ນແຫຼະ ພໍແຕ່ວ່າ ຖ້າວ່າມັນບໍ່ແມ່ນກະ
ບໍ່ແມ່ນບໍ່ ເອົາຢູ່ພີ້ຄົນໜຶ່ງ ເອົາຢູ່ພຸ້ນຄົນໜຶ່ງ.
ບໍ່ ບໍ່ ເອົາຜູ້ດຽວ.
ມັນຕົກຕຽງນະໝົດນະເຮີ້ຍ ເຈົ້າ.
ໂອ້ ໂອ້ ໂອ້
ນີ້ນະ.
<laughs>
ພໍແລ້ວ ຫຼັງກ້ອງຍັງເອົາ. ຄືວ່າຢູ່ຫັ້ນກະຜິດເນາະ.
ຫງາຍຕຶ້ມເລີຍວ່າ.
ຖືວ່າລາວເສັ້ນຕື້ນໄດ້ຈ້ະພີ່.
ແມ່ນ ລາວຫົວຕະຫຼອດໄດ໋.
ຄົນເສັ້ນຕື້ນ ແນວອື່ນຕື້ນຢູ່ບໍ່?
ຈັກແລ້ວ ຍັງລະຕື່ນເລິກ.
ຄຳກ້າຈົກກະເຖິງໄວ້.
ໂອ້
ແມ່ນ ແມ່ນ ແມ່ນ.
ແມ່ນ ແມ່ນ ບ່າວບອຍວ່າ.
ເອົາຈິງເລີຍ ບາດນີ້ເນາະ ກັບຄົນນີ້ເນາະ.
ຈິງ
ວ່າຈິງໃຈເນາະ.
ເອີ ຂະໝູຈິງເຮົາກໍຈິງເນາະ.
ອາຍຸເພິ່ນເທົ່າໃດແທ້ໆນະ?
36.
36.
ໂອ້ຍ ບໍ່ເຖົ້າເດ້ນະ.
ສ່ຳກັນເລີຍ.
ສ່ຳກັນເລີຍ.
ພໍ່ຢູ່ພີ້.
ໂອ້ຍ 36.
ໂອ້
ບໍ່ແມ່ນຄົນນີ້ບໍ່ ລາວເວົ້າພຽນຢູ່ນະ.
ແມ່ນ ຂ້ອຍຢ້ານລາວວຽນໃນດຽວນີ້ນະ.
ບໍ່ແມ່ນຄົນດຽວກັນທີ່ເຮົາຄິດຢູ່ຈັ່ງນີ້.
ຢ້ານແມ່ນຢູ່ເພື່ອ.
ທີ່ວ່ານີ້ໃສ່ຂ້ອຍເນາະ.
ເອີ
36 ວ່າມັນ
ຕົງເລີຍນະ.
ຕົງໄປເລີຍ.
ແມ່ນ 36.
ຄືວ່າຕິໃສ່ກັນທີ່ນີ້ແລ້ວຈະຕິ.
ແມ່ນ.
ທຳມະດາເນາະ.
ທາງບ່າວບອຍສຳພາດໄປຝາກເລື່ອງເມົາລະຍາດແລ້ວເວົ້າ.
ແມ່ນ ເອົ້າ ເຊີນທາງບ່າວບອຍສຳພາດ ສາທິດແດ່ເດີບ່າວບອຍ ຖາມຂ່າວ ຖາມຂ່າວແດ່.
ເຈົ້າຊິໄປອັນບໍ່ບຸນວັນຊາດນະ ວ່າຈະຊິໄປບໍ່ບຸນວັນຊາດນະ?
ໄປ.
ອັນນີ້ຄົນມາຮັບໄດ໋.
ແມ່ນ ກໍມີຄົນມາຮັບ ໄປໂລດແຫຼະເນາະ.
ບໍ່ທຳມະດາ.
ແມ່ນ ດຽວຊິຫາຄົນມາຮັບໄປຫຼິ້ນ.
ທຳມະດາທີ່ໄຫນກັນ.
ໄມ່ເນາະ ນານໆທີເນາະ.
ເຈົ້າບໍ່ຢ້ານບໍ່ ເພິ່ນຮັບໄປແລ້ວ.
ໄປ ຢ້ານຫຍັງ ຄົນ
ຄົນເຍອະແຍະ ແມ່ນບໍ່? <laughs> ກົວທຳໄມ?
ເນາະ.
ກົວທຳໄມ?
ໂອ້ ທຳມະດາເນາະ.
บ่ยากคนในบุญมืดแล้ว
เนาะชีวิตยังทั้งคนชื่อคนขาย
แม่น แม่นความลาว
เจ้าสิป้า
พี่ลูก
ลูกไว้นำไผ
ไว้เอาไปน้ำเลยเนาะ
เอาไว้นำ
เอาไปน้ำ
โอ้
เอาลูกไปน้ำอยู่แล้ว
คือทำลายเชือกลูกเรือนคน
<laughs>
คนมีลูกบ่เอาลูกไปก็ได้สิมีลูก
ธรรมดา
แต่มันเราก็บ่ได้ให้ปานใดเนาะ
แม่
แม่น
ป้าไม่ใช่ก็อยู่นั้น
โอ้
ไม่ใช่ว่า เอาโทรศัพท์ให้เล่นก็แล้วเป็นบ่
น้องทันได้หลินเป็น
เป็นบ่
เล่นเนาะครับ
เอาขนมขนิมเยอะแล้วกันได้อะไร
เป็นหนุ่มยั่วกันแล้ว
ชื่อหมากกะลิงเด้อบ่บ่เจ้าก็ได้ชื่อหมากกะลิงให้เรา
แม่น
เปิดร้านนี้ด้วยเนาะ
เรียกแต่ว่าบ่อย
ว่าอะไรเกียแต่ว่าอย่างเดียวเนาะ
อืม
สุดยอด
จุดยอดบ่บ่อยวะ
จักนาทีเลยนี่ตู้
หากจะได้ชิป2 นาที
เอ้า ปกติต้องเช้าน่ะ
แม่น
หากระเกิ่งเนี่ย
บ่ได้เช้าบ่ยอมเลย นั่งเว้ายิ้มก็หัวอยู่นี่
นะ
แม่นยิ้มหัวตัวนี้แหละ
แล้วเพื่อนน่ะหลังใหญ่ไปบ่จะตั้งเสาไว้จะตั้งเสาไว้ท่าเพิ่นบ่
เราอะไร
จักเสาล่ะ
เก้า
เก้าเสา เพื่อต่อเติมกำลังใหญ่เติมเนาะ
เพื่อก็หันก็
แบบเพิ่นแบบวางแผนกับเพิ่นว่าเพิ่นหาเงินได้แล้วเพิ่นมาเฮ็ดไปนี่บ่
แม่น
ไปคือกันแหละ
เจ้าก็สิลงไป
ไปนำเพิ่น
บ่
คือไปจับกล้องเพิ่นบ่
ไปเห็ดคนละหมอ
อ๋อ
คนละแนว
เดี๋ยวเราไปเป็นมือกล้อง
ธรรมดา
แต่พอถามว่าซื้อร้อยกินแน่เงียบใส่หม้อยเอาเงินไปเฮ็ดเฮือน
เนาะ
ดูแล้ว ลูกพี่ดีใจเลย
ดึกใจดึกพี่อีกแล้ว
เออหยอกพี่น้องเนาะเพิ่นเฮ็ดงานหยังกันน่ะจ๊ะพี่
ธรรมดาที่ไหน
เห็ดเกี่ยวกับพวกแมคโคร
รถนะ เนี่ย
ดึกแน่
จก
จก
อืมรถโจ๊ก
คือข้างหน้า
ไปหาคุดอีก
เราคือสิมักจกเนาะ มักจกหนองนี่
แม่น
แล้วโทรมาแล้วบ่ยังอ่ะ
บ่ถึงเราโทรมาเลยเนาะ
แม่นแล้วมักจกหนองกันมีรถจกหนึ่งหา
แม่น
แม่น
จกเอาเงินได้เลย อยากได้อยู่บ่นี่ก็รถจกกับรถดำ หาจก
หาคุดมองไหนมันโน้นๆเอาจกมองมันโน้นๆแล้ว
แม่น ให้เบา
แม่น
อ้าวหมองใดเขาจ้างก็ไป
ลีได้เดี๋ยว
หน้าเจ้าพี่ผมมีบ่บ่อนโนน
อ๋อ
มีลายทั้งลุกทั้งโน้น
อ๋อ
อ๋อ
บ่ไหลมันนูนยันเราจกอยู่ บ่ไหลมันนุบนี่นะจะเอามาถมเอามาใส่นะ
เออย่านผู้ลางคนไปจ้างรถจกมาจกก่อนอยู่
บ่ธรรมดาเนาะ
บ่ธรรมดา
แม่น
เว้าหยอกกันยังไม่ว่าล่ะพี่น้องเนาะแต่ผิดแล้วก็ คนอารมณ์ดี
เลย
คนได้ทุกแบบน่ะ
บ่จ้างฮอดคำตอบน้องเว้ามา
หลายคนว่าจะสิเนาะ
แม่นแต่สิตอบผู้ใดก่อน
ให้บ่บ่อยที่สัมภาษณ์บ่
แม่นนะบ่บ่อยนะ
เอาเชิญบ่บอย
บ่บ่อยว่านิ่มได้บ่บ่อย
สัมผัส บอกเลย
เพิ่นคือสิเข้าใจกันดีแน่
เลย
เราบ่คำเล่าไล่สัมภาษณ์เดี๋ยวเราอย่ามากเลยเลยแต่เรา เอาเลยเปลี่ยนคำถามสัมภาษณ์เลย
ว่าแล้ว
ได้บ่นั่นละมักกันบ่
บ่หยอกบ่หยอก
หยอกกันลิ้นพี่น้องเอ้ย
มื้อใดเพิ่นสิมายามมื้อใดมีมื้อบ่
บ่
หรือว่ามีตั้งแต่มื้อเจ้าสิไปยามเพิ่น
<laughs> มีแต่มือสิไปยาม
มีแต่มือ สาวพี่ที่พยายามเพิ่น
เจ้าสิกล้าไปบ่
หึ บ่บ่ได้ไปดอก
หั่น เพิ่นบ่ไป
อย่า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  อย่าที่มัน
แต่
ลูกมักดื่มนม
แม่น
อ้าวเนาะ
พ่อก็มักดูดคือกันได้ผู้พ่อมัน
เอ้ย
<laughs> แต่ดีแล้วยังเห็นอัน
แม็กกะซอยดีเรามักกินแม็กกะซอยเนาะ
เออ
แม่น
เอาไปเดี๋ยวนี้
โอ้น้ำปั่นแล้ว
นี่อยากกินนมบ่
ก็มาดูดอยู่บ่อยๆมัน
นะเรียกได้บ่อยๆก็
เรียนไปเรียนมาบอกเจ้าเนาะ
เดี๋ยวจะเอาไว้อีกแหละ
เนาะน้ำปั่นเป็น
สีผมจะผิดนี่ถือว่าสุดยอดเนาะ
แม่น
ถ้าเห็นอยู่กลางป่าในคำว่านก
ตลกวะ
เดี๋ยว
แต่เราย่อมแบบตุ๊กตากระตือไปนะแบบหน้าตาเราก็จิ้มลิ้มแน่นะ
แมนอยู่
อื
มันเข้ากัน
ม
เข่าได้เลย
แก้มเราคือสีนิ่มนะ
บ่นิ่มดอกตรงนี้มันบ่นิ่ม
บ่าวไทยโชคดีเนาะ ได้ผู้สาวงามปานนี้
แม่น
หายากได้ผู้สาวงามปานนี้พี่น้อง
หายาก แล้วก็คนจริงใจอีกได้อนะ
นั่ง นั่ง
แม่น
เรามักเดียวบ่าวไทยคนเดียว
พูดก็ได้แน่นนะใจเรานักแน่นนะ
พี่น้อง
เอ้าพูดได้ใจก็นักแน่น
แม่น
เนาะตู้
แม่นแม่นแม่น
ใจนักแน่นดีนะแปลว่ามักคนนี้แล้วเป็นที่เอาคนนี้อันนี้นะก็
แม่น
อ้าวมักผู้ใดก็เอาผู้นั้นแหละเนาะ
ว่าใจนักแน่น
แบบบ่หลายใจ
ก็มักผู้นี้สิไปเอาผู้นี้ก็บ่ได้แล้ว
แปลว่าคนใจนักแน่นนี่คือ เฮ็ดหยังก็สมหวังนั่นจ้ะ
แม่นบ่ตุ
แม่น
อืม
เพราะว่าคันเฮากะล่อนปิ้นป้อนนี่จังหน่อยมีผู้มาจีบอีกบัด
ไปเรื่อยๆ
ไปอาลาดกับผู้ใหม่เนาะ
ไป อืม
มันสิเป็น บีแตกบัดน่ะ
มีได้
คนขี้ร้ายบ่ มันหนักเกิน
แม่น คนขี่หลายมันก็จะบีแตกหนัก
น้ำหนักมันหลายเกินไง
แม่น
คนศรีสะเกษนี่จริงใจได้เพิ่นว่า
แม่น
แม่นแล้ว
เนาะ
จริงใจ
ศรีสะเกษนี่เพิ่นเว้าลาวเป็นบ่
ก็เว้าลาวนี่แหละ
เว้าลาวเว้าลาว
ศรีสะเกษนี่เว้าลาวเป็น
บ่ลาว
ว่า เราเคยเห็นงานร่วมกันกับคนศรีสะเกษอยู่เป็นคน
อัน
อีหยังเด้เฮ้ย
น้องให้
แม่น
เอา
เออ
เราลืมไม่ได้เข้ามาก็เลย น้องยังจะผิด คือลูกจันทร์
น้องสม
น้องส้ม
น้องส้ม
เออ สิแท้เพิ่นก็นางแสงจันทร์
น้องส่งเอาโค้งมาได้กับเจ้าน่ะ
แสงจันทร์
ฮะชื่อค่ายไม่เฒ่า
กำลังก่อให้อัน
หาพ่อให้น้องแสงจันทร์อยู่แม่น
ชาวพิษนี่ เรามีพิษมีภัยอยู่บ่เราพ้นพิษอยู่บ่ หรือว่าชาวพิษเด้จักมีพิษมีภัยหรือบ่เนาะ
บ่
ชื่อแล้ว
ชื่อชื่อบ่
ซื่อซื่อ
เป็น
ว่าสิพ้นพิษเนาะ
ซื่อมันเป็นตาย้านซื่อ
แม่น
หรือว่าบ่อยบ่พ้นพิษ
บ่บ่อยบ่ใช่ว่าคนผิด
โอ้ย
มีแต่คิดหลาย
เออ
อ้าวแปลว่า
เจ้าคิดหลายบ่
คิดหลาย
คิดแนวไหน
คิดหลาย
คิดน้ำหมูว่ามานี่
มีแต่ โอ้
มาได้ทีมงานมันหลายนาทีได้นี่
อืม
แม่น
จักนาทีน่ะ
แม่น
18นะ
บ่แผดภูเขาน้ำลัง โอ้
อะไรนะ
บ่แผด
ถือว่าโอเคได้นี่เนาะ
17นาทีโดย
เอ้ยแล้ว
น้องเพิ่นก็ให้เด้
เนาะแม่นแม่น
แม่นแม่น
เนาะ มีแต่ว่าให้เจ้าพิษนั่นสมหวังกับผู้บ่าวเนาะจริงใจต่อกันแม้ว่า
แม่น แม่น
บ่ให้ให้เครียดกันนั่นแหละอีหยังก็ได้
แม่นแม่น
นักเบา ก็บ่ให้กัน
คือไทยเฮาก็หยอกเล่นๆนี่สิได้เนาะบ่แม่นสิ
แม่น
แม่นคือมาก็หยอกเล่นๆถึงว่าเจ้าตัวจะคิดจริงก็ได้แต่ว่าเขาหยอก
ว่า
แม่น
เล่นๆ
แม่น
แม่
โอเคบัดนี้ทางทีมงานพวกเราสิได้ขอตัวได้ขับผิดได้บัดนี้เด้อ
หยอกเล่น
เลยเลย
ๆแม่น
สิได้กลับก่อนบัดนี้ มี
แม่น
เลย
แต่ว่า
แม่น
ผู้บ่าว
เลยเลย
เราก็จะเงินในนั้นนี้
เอาเงินให้เรา ซื้อบ่ถึงเงินโทรหาผู้บ่าว
อย่าปากลูกอย่าปาก
แม่น
อย่าปาก เลยขโมยขอบใจ อ้าวนี่นี่นี่จะติ้งเออ
ผู้บ่าวให้ผู้บ่าวเราให้
เอา
ให้ผู้บ่าวให้
เอาให้บทเต็มใจ
เอาให้ผู้ว่าเล่าให้อ่ะ
ให้ผู้บ่าวให้ติ
ไว้ซื้อขนมให้หลานเด้อข่อยเด้อจะซื้อบ่ถึงเงินเด้อ
เลยเลยขอบมุกขอบใจหลายๆเด้อเลยเลยเลย
โดยเอาเด้อ
ซื้อบ่ถึงเงินโทรหาผู้บ่าว
เลยขอบมุกเอ้ย
แม่น
เฮาให้ไปก่อนนะเด้อเฮาสิรีบ
เลยขอบใจหลายๆนะ
โอเคอาจังใดก็อยู่ดีมีแฮงเด้
เลยเลยเลย
อ
ดีมีแฮง
สบาย
โดย
เจ้าสบาย
ดี
สบายด
ดี
ี